ดูคลิปจบแล้วอยากได้สินค้าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เฮ้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เรามีเจ้าอะไรเอ่ยสีแดงๆ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่ Redmi A3 ครับ เพิ่งได้มาเลยนะครับ ก็เป็นมือถือที่ผมเห็นแล้วว่า โอ้ งบนี่ไม่แพงนะครับ 2,699 บาทเริ่มต้นแล้วก็ได้จอ 90 เฮิร์ตซ์ด้วยโอ้ยน่าสนใจมากเลย ก็เลยอยากจะรู้ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนครับ วันนี้ก็เลยจัดมาเลย Redmi A3 ครับ เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ เดี๋ยวเรามาแกะเจ้า Redmi A3 กันเลยนะครับ เปิดกล่องกันครับ อันนี้จริงๆผมก็เปิดก่อนแล้วนะครับ แต่นี้ก็จะให้ดูนะครับ มาเปิดกล่องมีรอยแกะแล้วนะครับ Redmi A3 นะครับ เขาบอกว่าเป็นหน้าจอ 6.71 นะครับ นิ้วนะ ถ้าเป็นเซนติเมตรก็ 17.04 นะครับ แล้วก็ได้จอ 90 เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ ในงบประมาณ 2,699 บาทนะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมมี Fingerprint แล้วก็ Face Unlock นะครับ การรับประกัน 15 เดือนนะครับ ตัวที่ผมได้มาจะเป็นตัว Redmi A3 นะครับ เป็นสีเขียว ตัวแรม3 กิกนะครับ แล้วก็รอม 64 กิกนะครับ นี่คือตัวเริ่มต้นเลยนะ เป็น Power Octa Core นะครับ Processor แล้วก็มี AI Dual Camera System ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องมาให้นะครับอันนี้ผมก็ได้แกะดูเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูรอบเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เป็นสีเขียวครับ ผมเห็นแล้วแบบโอ้โหสวยมาก ถ้าอีก2สีนะครับ จะเป็นสีดำกับสีฟ้า มันจะเป็นด้านหลังมันจะเป็นใสๆนะครับ สว่าง แต่ว่าสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นออกเป็นเขียวด้านนะครับ ซึ่งแบบเนี่ยด้านหลังมันจะเหมือนเป็นหนังๆซะหน่อย คือสวยมากนะครับ การออกแบบการดีไซน์สวยมาก นี่ ด้านข้างตัวเครื่องครับ เป็นแบบเหลี่ยมนิดนึงนะครับ พอร์ตเป็น Type C นะครับ มีด้านข้างมีปุ่มล็อก ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ด้านบนมีรูหูฟัง 3.0 ให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลำโพงนะครับ ลำโพงจะอยู่ตรงนี้ ด้านหลังครับ กล้องเป็น AI Camera ครับ ดู โอ้โห ดีไซน์สวยมากนะครับ จับแล้วแบบถนัดมือนะครับ หน้าจอ 6.71 นี่ก็คือถือว่าใหญ่นะ แต่ว่าเวลาจับเนี่ยถนัดมือนะครับ ไม่ได้ดูอ้วนจนเกินไปนะครับ มือผมก็เป็นคนมือไม่ใหญ่ครับเนี่ย มือเล็กนะครับ จับถนัดมือพอดีเลยนะครับ โอเค ภายในกล่องนะครับ มีสายชาร์จมาให้ยังไม่ได้แกะเลย นะครับ นี่ มีสายชาร์จ นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ ตัวสายชาร์จจะเป็น USB A นะครับ to Type C นะครับ ก็ สามารถที่จะเสียบชาร์จแบตแล้วก็เสียบ ต่อคอมพิวเตอร์นะครับ ถ่ายโอนข้อมูลได้ นะครับ ตัวนี้นะครับ รองรับการชาร์จสูงสุดที่ 10 วัตต์นะครับ เป็นรองรับการชาร์จสูงสุดที่ 10 วัตต์นะ สำหรับสเปคของเจ้า Redmi A3 ครับ ขนาดตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 168.3 คูณ 76.3 คูณ 8.32 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 199 กรัม หน้าจอแสดงผลเป็น LCD กว้าง 6.71 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 1650 คูณ 720 พิกเซล อัตรา refresh rate อยู่ที่ 90 เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเนี่ยใช้เป็นของ MediaTek Helio G36 ROM มีให้เลือกกัน 3 รุ่นครับ 3 กิก RAM นะครับ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นครับ มี 3 กิก 4 กิก แล้วก็ 6 กิกนะครับ ส่วนตัวที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นตัว 3 กิกนะครับ แล้วก็ ROM เนี่ยมีให้เลือกอยู่ 2 ขนาดครับ 64 และ 128 กิกครับ สามารถ เพิ่ม micro SD card นะครับ ได้สูงสุดที่1 เทราไบต์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android 14 กล้องหลังมี 2 ตัวครับ ขนาดความละเอียด 8 ล้านพิกเซล อีกตัวหนึ่งจะเป็นกล้อง AI นะครับ ช่วยเสริม กล้องหน้าครับ เป็นกล้องที่มี AI ช่วยเหมือนกันนะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลครับ รองรับเครือข่าย 4G 3G 2G ครับ แล้วก็มี ช่องใส่เป็น Nano SIM 2 ช่องครับ การเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi 5 Bluetooth เป็น 5.3 มี GPS มีพอร์ต Type C รวมถึงพอร์ตหูฟัง 3.5 มาให้ด้วย ระบบเสียงเป็นลำโพงตัวเดียวนะครับ แบบโมโน แบตเตอรี่เป็นขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ รองรับการชาร์จที่ 10 วัตต์ครับ การใช้งานจริงก็ถ้าใน YouTube อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าจอ 90 เฮิรตซ์นี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเหมือนกันนะครับ ใช้ได้ ครับ เวลาไถฟีดอาจจะมีสะดุดนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นตัว รุ่น แรม 3 กิก นะ รอม 64 ก็ถ้าเอามาดูหนังฟังเพลง เล่นเกมนิดหน่อยก็พอได้ครับ ดู Netflix กันเข้าดู YouTube นะก็สำหรับใช้งานทั่วไปครับ ในงบประมาณ 2,699 ก็ถือว่าไม่แพง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผม จะบอกก็คือว่าจากการใช้งานจริงนะครับ เวลาเราเปิด YouTube ดูเนี่ย เราจะ ไม่สามารถ เปิดไปที่คือมันก็สามารถเปิดได้นะครับ แต่จากการใช้งานก็คือ ต้องเปิดเป็น HD นะครับ 60 เฟรมเนี่ยได้ คลิปวิดีโอเนี่ยจะค่อนข้าง <laughs> ลื่นนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ากดเป็น Full HD นะครับ 1080p แบบ 60 เฟรมเมื่อไหร่เนี่ย หรือว่า 1080p เนี่ย เครื่องจะค่อนข้างที่มันจะเป็นแบบ กระตุกกระตุกหน่อยนึงอะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ซื้อไปเล่นไปใช้ก็แนะนำสมมุติถ้าดูคลิป YouTube หรือว่าดูวิดีโอต่างๆในเครื่องนี้นะครับ ก็ให้ตั้งความละเอียดสูงสุดไว้เต็มที่ก็ 720p นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูการเล่นเกมนะครับ อย่าง ROV นะครับ ดูการลื่น มันก็ลื่นอยู่ นะ ถือว่าลื่น smooth ถ้าไม่ได้บวกเนี่ย frame rate วิ่งอยู่ประมาณ 50-60 เฟรม นะครับ แต่ถ้าเริ่มมีการบวก อันนี้เล่น 33 นะครับ แต่ถ้าบวก 55 เนี่ยน่าจะเฟรมตกกว่านี้อยู่ ตกลงประมาณ 40 กว่าเฟรมนะครับ แต่ก็ยังดูลื่น smooth ดีอยู่ ไม่ ได้กระตุกอะไร ลำโพงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เสียง ไม่ได้แย่ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูเกม PUBG กันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกม PUBG นะครับ ทดสอบเกม PUBG อันนี้ผมได้ตั้งค่าไว้เบื้องต้นนะครับ ก็คือทุกอย่างต่ำหมดเลยนะครับ ให้ไหลลื่น แต่ว่า PUBG นี่ frame rate น่าจะได้ประมาณสัก 25-30 เฟรมสูงสุดนะครับ เครื่องนี้ไม่เกินนี้ โพชิงกิครับ คนจริงโพชิงกิ ถึงไหมเนาะ ไม่น่าถึงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เล่นลื่นดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราตั้งค่าให้ มันมีความละเอียดคมชัด มันก็อาจจะไม่ลื่นเท่านี้นะครับ อันนี้มีความค่อนข้างที่จะลื่นอยู่ เล่นแล้วก็ไม่ได้หน่วงไม่ได้แหลกอะไรนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย แต่ว่าเวลาเราหันมุมมองเร็วๆเงี้ยอาจจะแบบ มีหน่วงนิดนึง นะ ร่างกายต้องการปะทะครับวิ่งไปแล้ว อ้าวเราต้องหันอีกทางนึงสิ ไปเข้าวง ตอนนี้เราอยู่ โอ้โห ค่อนข้างที่จะไกลวงพอสมควรครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการเล่น PUBG ถือว่าเล่นได้ครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดู รูปถ่าย จากเครื่องครับที่เขาเป็นตัวชูตัวนี้เลยว่าเป็น AI Camera นะครับ ว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ
กลับหัว เนี่ยสำหรับเจ้า Redmi A3 ตัวนี้นะครับ ก็ความรู้สึกหลังการใช้งานนะครับ คือถ้าดูภายนอกเนี่ย ถ้าดูรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย body มันค่อนข้างที่จะสวยเลย นะครับ 6.71 นิ้ว แล้วก็ body มีความเรียบหรูมากๆนะครับ เนี่ยดูกล้องก็ ตัวใหญ่เลย นะครับดูตัวกล้องนี่คือแบบใหญ่มากเหมือนเราแบบจับกล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยเป็นเหมือนผิวหนังนะครับ ต้อง อยากให้ทุกคนได้ลองจับดู คือมันดูหรูมากอะ เป็นหนังตัวนี้ นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็สวยมาก สีสวยเลย เป็นสีเขียวออกเขียวขี้ม้าครับ ทึบๆหน่อย ผมชอบมากเลยสีเนี่ย ผมชอบมากเลยนะครับ เป็นตัวที่น่าซื้อมาใช้นะครับ ซื้อมาใช้เล่นสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เล่นเกมได้นิดหน่อย แต่ว่าเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ย ค่อนข้างที่จะโอเคเลย นะสำหรับคนที่เน้นถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่อย่างเงี้ย สวยนะครับ ยอมรับเลยว่าสวย แล้วก็ปรับแสงปรับอะไรออกมาได้ดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย